ครับตอนนี้ก็ เข้าเขต สู่ภูสวนทรายนะครับ ผมจะทดสอบ Isuzu D-Max 1.9 Blue Power ครับ โดยไม่เหยียบคันเร่งครับขึ้นเขาลูกนี้นี่ ติดตามชมครับ ดูนะครับ ไหน จะไม่เหยียบคันเร่งนะครับ เท้านี้ไม่เหยียบคันเร่งนะครับ เตรียมตัว ไปแล้วครับไปแล้วครับ
โอเคครับ ดูก่อนนะตอนนี้
เสือขึ้นไป จะขึ้นได้ไหม
ก็ไม่รู้ครับ
ไปแล้วนะครับ คันเร่งไม่เหยียบนะครับ ดูได้ครับ
อีกกล้องลงมา
คันเร่งไม่เหยียบแล้วครับ โอเคนะ ดูครับทุกคน ดูครับดู
มาส่อง
และกำลังขึ้นภูเขาลูกนี้อยู่ครับ เราทุกคนติดตามดูกันได้เลย ช่อง
ช่องอะไร
เอาไปเฟนี่นะครับ
ช่องอะไรนะ ช่องไอทีพาเลาะ
ช่องเราไปเฟนี่
เกิด
กับ ตอนนี้
วัดขึ้น
ตอนนี้ขึ้นบิน
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วครับป้า เดี๋ยวไปโหลดได้เลยครับ ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า
ตัดเลยไปดิ
ติดตามกันเลยนะทุกคน
ตัดบ่
คิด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  คิดคิดคิด โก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  โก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 
ไอท
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ี
ไปแล้วครับตอนนี้ ทุกคนติดตามกันเลยนะ จะขึ้นได้หรือเปล่า
คันเร่งไม่เหยียบนะครับ ดูข้างหน้าครับดู
ทางโค้งนะครับ
ทางโค้งแบบ
อันนี้กำลังคุยกับเพื่อนๆอยู่
โอเค โอเค เอาคุยไป
ติดตามดูเรื่อยๆนะ โอเคครับทุกคน แล้วก็
ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้ว คันเร่งไม่เหยียบนะครับ
เราก็ขึ้นแบบช้าๆนะครับ ไม่เหยียบคันเร่งนะครับ
รอบเครื่อง อยู่ประมาณ900ไม่ถึง 1,000 ครับ
เพราะว่าเติม400ครับ จะเป็นไงนะมาดู ถ้าคือภูเขาลูกนี้
ไปแล้วไปแล้ว
โอเคนะครับ แล้วก็บันเดอร์ มันจะฝนตกเลยด้วยครับ
ผ่านไปแบบชิวๆครับ
โอเคครับ
ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง
ไม่ต้องไปแล้วครับ <laughs>
รถเดิมๆครับ
เลิกไหม
ไม่มีกล่องไม่ remap
มีแต่เลิกทำงานแล้วแหละ
Remap โปรแกรมอะไรไม่ต้องการครับเดิมๆครับโรงงาน
โรงงานก็สร้าง โรงงานอีซูซุก็สร้างไว้นะ ด้วยรถเก๋นะ
ดูที่เรือนไม้ครับดูที่รอบครับ ไม่ถึง 1,000 ครับ
มาดูเครื่องเลยมาดูเครื่องอีซูซุนะ ก็แบบเต็มไปเลยครับ
คนน้อยก็ภาคช่วยนะครับ
แล้วก็จะขึ้นภูเขาลูกนี้ไหวก็ไม่รู้นะ
อันนี้จะส่งแล้วเหยียบเร่งแล้วครับ
วันนี้
เหยียบเร่งไปแล้วครับ
ต้อง
ไปแล้วครับ
เหยียบไปแล้วครับ โอ้ นู่นครับ